สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบสอง อันดับเตารีดไอน้ำแบบยืน ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆในปัจจุบันเราอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างจะรีบเร่ง ต้องรวดเร็วไปหมดในทุกเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าอาภรณ์ของเราต้องเรียบกริบสวยงามด้วยความรวดเร็วครับ และที่สำคัญถ้าเสื้อผ้าของเราเรียบร้อยสวยงามแล้ว จะเพิ่มบุคลิกและความมั่นใจของเราได้ครับ ดังนั้นเตารีดไอน้ำแบบยืน จึงเป็นตัวช่วยที่สำคัญของเราครับ เพราะนอกจากรีดผ้าให้เรียบด้วยความรวดเร็วแล้ว ยังช่วยถนอมผ้าอีกด้วยครับ และยังสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียกลิ่นอับต่างๆ ที่อยู่ในเสื้อผ้าของเราได้อีกด้วยครับ ครับ และในปัจจุบันเตารีดไอน้ำแบบยืนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เตารีดไอน้ำแบบยืนทั้ง สิบสอง อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเตารีดไอน้ำรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบันเตารีดไอน้ำแบบยืน มีมากมายหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรูปแบบหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบสอง อันดับเตารีดไอน้ำแบบยืน ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบสอง เตารีดไอน้ำแบบยืน แนนจีลิน เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาไม่แพง คุณภาพดี สามารถใช้งานได้สองรูปแบบทั้งแบบราบและแบบแขวน จัดเต็มด้วยถังเก็บน้ำ สองจุดสอง ลิตร รีดผ้าได้นานกว่า หกสิบ นาทีต่อเนื่องไม่มีสะดุด หรือรีดผ้าครั้งละ สามสิบ ตัวได้อย่างสบายมาพร้อมกับระบบป้องกันน้ำแห้งอีกด้วย สุดยอดด้วยพลังไอน้ำ สองพัน วัตต์ มีหัวฉีดถึง เจ็ด รู ซึมซาบสู่เนื้อผ้าได้อย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งรอยน้ำหลังรีดผ้า พร้อมด้วยแผ่นรีดเรียบไม่ทำลายเนื้อผ้า ให้คุณรีดผ้าได้เรียบสวยทันใจ และยังมีระบบเลือกผ้าได้ถึง สิบ แบบอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ สิบเอ็ด เตารีดไอน้ำแบบยืน ฮุนได ครับ บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่แบรนด์เดียวกับที่ผลิตรถยนต์ สัญชาติเกาหลีที่โด่งดัง แต่เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากประเทศจีน ที่คุณภาพดีและได้รับความนิยม ใช้งานแสนง่ายมาพร้อมถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ สองจุดห้า ลิตร รีดผ้าได้อย่างต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ ตัว สามารถใช้งานได้สองรูปแบบทั้งแบบราบและแบบแขวน รีดผ้าได้เรียบด้วยพลังไอน้ำถึง สองพัน วัตต์ มีช่องปล่อยไอน้ำถึง แปด ช่อง มาพร้อมกับแผ่นรีดผ้าเรียบไม่ทำลายเนื้อผ้า ตัวเครื่องสามารถปรับระดับได้ สาม ระดับจัดเก็บง่าย มีระบบป้องกันการเผาไหม้และป้องกันน้ำแห้ง และสามารถเลือกรูปแบบผ้าได้ถึง สิบ แบบอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ บาท อันดับ สิบ เตารีดไอน้ำแบบยืน เอ เจ รุ่น ไอ อาร์ เก้าเก้าเก้า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าสัญชาติไทยที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี ให้กำลังไฟฟ้าถึง สองพัน วัตต์ มาพร้อมกับดีไซน์สุดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา ซึ่งทำให้สามารถจัดวางในทุกมุมบ้านได้อย่างลงตัวไม่กินพื้นที่ในการจัดวาง ขนาดความจุของแท้งน้ำ หนึ่งจุดสี่ ลิตรสามารถเปิดใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สี่สิบห้า นาที มีปุ่มควบคุมและไฟแสดงสถานะการทำงาน ความสูงของแกนสไลด์ หนึ่งจุดห้าห้า เมตรครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันดับ เก้า เตารีดไอน้ำแบบยืน จิมมี่ รุ่น จี ที สามศูนย์หก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ เป็นเครื่องรีดผ้าไอน้ำทรงพลังเทคโนโลยีการให้ความร้อนทันทีด้วยแรงดันสูง ให้กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ความจุของถังเก็บน้ำ หนึ่งจุดสาม ลิตร มาพร้อมกับไม้แขวนเสื้อและที่รองรีด มีระบบป้องกันความปลอดภัยที่หลากหลาย ตัวควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ มีระบบป้องกันการเผาไหม้และป้องกันน้ำแห้ง ดีไซน์สวยงามเล็กกระทัดรัดใช้วัสดุอย่างดี และประกันยาวนาน หนึ่ง ปีเต็มครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ แปด เตารีดไอน้ำแบบยืน Philips Easy Touch รุ่น จี ซี สี่แปดสอง เป็นรุ่นที่ขายดี คุณภาพสูงแต่ราคาย่อมเยา ของแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ ที่พ่อบ้านแม่บ้านไว้วางใจ โดยมีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง เหมาะสำหรับขจัดรอยยับได้อย่างรวดเร็วในทุกๆวัน และสามารถขจัดแบคทีเรียได้สูงสุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แท้งบรรจุน้ำ หนึ่งจุดสี่ ลิตรกำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ให้พลังไอน้ำต่อเนื่อง สามสิบสอง กรัมต่อนาที ปรับพลังไอน้ำได้ สอง ระดับตามความเหมาะสม เสาแบบปรับระดับได้ ให้เหมาะสำหรับเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบ สายซิลิโคนผลิตจากวัสดุที่ปราศจาก พี วี ซี แข็งแรงทนทานมีระบบรักษาความปลอดภัย สามารถตัดการทำงานของเครื่องโดยอัตโนมัติ นับเป็นอีกรุ่นที่ราคาไม่แพง และเป็นสินค้าของแบรนด์ชั้นนำด้วยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด เตารีดไอน้ำ My Home รุ่น ไอ อาร์ ศูนย์ สาม หนึ่ง เอ็ม เอช ศูนย์ หนึ่ง ครับสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำที่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากมาย เริ่มด้วยกำลังไฟถึง สองพัน วัตต์ พร้อมด้วยพลังไอน้ำ สามสิบสอง กรัมต่อนาที สามารถปรับแรงดันไอน้ำได้ สอง ระดับตามชนิดของเนื้อผ้า ซึ่งใช้งานร่วมกับเสาแขวนเสื้อผ้าที่ปรับระดับได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด เซน เพื่อให้คุณรีดผ้าได้ง่ายและถนัดมือมากยิ่งขึ้น และยังมีอุปกรณ์เสริมอย่างหัวแปรงให้อีกสองแบบ ได้แก่แบบเรียบลื่นและแบบมีขน สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยครับ ในส่วนของแท้งน้ำมีให้มา หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง สี่สิบ นาทีครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก เตารีดไอน้ำแบบยืน ชิโกะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาถูกมากและขายดีสุดๆ คุณภาพดีจากประเทศจีน ให้กำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ปริมาณไอน้ำที่ปล่อย สามสิบสอง กรัมต่อนาที สามารถปรับระดับไอน้ำได้ถึง สิบ ระดับให้เหมาะกับผ้าทั้ง สิบ ชนิด ความจุของน้ำ หนึ่งจุดหก ลิตร ความสูงของที่แขวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน และสามารถพับได้ สอง รูปแบบใช้งานต่อเนื่องได้อย่างสบาย และไอน้ำยังพร้อมใช้งานภายใน สามสิบ วินาทีอีกด้วยครับ เร็วมากจริงๆ ใครที่ชอบของดีราคาไม่แพงก็จัดแบรนด์นี้ไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ ห้า เตารีดไอน้ำซิมพัท รุ่น จี ที เจ เอช ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีมากๆในโลกของออนไลน์และราคาก็ยังถูกมากอีกด้วยครับ คุณภาพดีหลายคนไว้วางใจ เป็นเครื่องรีดผ้าไอน้ำแบบแขวน สอง อิน หนึ่ง แรงดันไอน้ำ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ลบรอยยับบนเสื้อผ้าได้อย่างรวดเร็ว ถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร รีดผ้าต่อเนื่องได้ครั้งละ สามสิบ ตัว พร้อมแผ่นรีดผ้าเรียบไม่ทำลายเสื้อผ้า มีหัวฉีดไอน้ำถึง สิบ รูสามารถปรับระดับไอน้ำได้ถึง สิบ ระดับ เหมาะกับเนื้อผ้าทั้ง สิบ ชนิด มีระบบป้องกันความปลอดภัย ป้องกันการเผาไหม้ รีดผ้าเรียบไม่มีร่องรอย ไม่ทิ้งรอยน้ำหลังรีดผ้าด้วยครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท อันดับ สี่ เตารีดไอน้ำ Tefal โปรสไตล์วัน รุ่น ไอ ที สองสี่หกศูนย์ อี ศูนย์ เครื่องรีดไอน้ำจากแบรนด์ยักษ์ใหญ่ คุณภาพสูง ชั้นนำในเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ให้กำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ความจุของน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ปล่อยพลังไอน้ำต่อเนื่อง สามสิบเจ็ด กรัมต่อนาที สามารถปรับแรงดันไอน้ำได้ สอง ระดับ ใช้งานง่าย รีดเร็ว สะดวกสบาย ขนาดกระทัดรัด จัดวางได้ทุกที่ มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ครับ ใครที่ชอบเครื่องรีดไอน้ำที่ราคาไม่แพง และได้สินค้าจากแบรนด์ชั้นนำก็จัดรุ่นนี้ไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม เครื่องรีดไอน้ำแบบยืน Xiaomi Mijia Supercharge Steam Iron แบรนด์ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีชั้นนำของโลกจากแผ่นดินจีน คุณภาพสูง และมีสินค้าที่หลากหลายมาก โดยเตารีดไอน้ำเป็นแบบแรงดันสูง ช่วยให้ไอน้ำซึมผ่านเส้นใยผ้าได้ดีกว่าเครื่องรีดผ้าไอน้ำทั่วไป ให้กำลังไฟสูงถึง สองพันสองร้อย วัตต์ ปริมาณไอน้ำ สี่สิบสอง กรัมต่อนาที สามารถปรับปริมาณไอน้ำได้ สาม ระดับ รีดผ้าได้หลากหลายประเภท ความจุของแท้งน้ำ สอง ลิตร สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องกว่า สี่สิบ นาทีมาพร้อมแผ่นรองสำหรับรีดผ้า สามารถปรับให้อยู่ในมุม ศูนย์ถึงลบเก้าสิบ องศา และยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ครบครัน ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ สอง เตารีดไอน้ำแบบยืน Philips Comfort Touch Plus รุ่น จี ซี ห้าห้าแปดสามศูนย์ อีกรุ่นของแบรนด์ชั้นนำเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยรุ่นนี้มีความหลากหลายในเรื่องของการใช้งานเป็นอย่างมาก ทั้งรูปแบบของการปรับตั้งค่าไอน้ำ ห้า ฟังก์ชัน ให้เหมาะสมกับประเภทผ้าได้อย่างหลากหลาย และยังมีฟังก์ชันขจัดกลิ่นอับ ขจัดแบคทีเรียต่างๆ ให้กำลังไฟฟ้า สองพัน วัตต์ พลังไอน้ำ สี่สิบ กรัมต่อนาทีและยังมีความจุของแท้งน้ำ หนึ่งจุดแปด ลิตร ใช้งานต่อเนื่องได้อย่างสบาย และยังมีมาตรฐานรักษาความปลอดภัยในระดับสูงในตัวเครื่อง ช่วยให้คุณมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ เตารีดไอน้ำ Tefal IXEO POWE All in One Solution รุ่น คิว ที สองศูนย์สองศูนย์ สุดยอดเครื่องรีดไอน้ำจากแบรนด์ชั้นนำด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เป็นเตารีดไอน้ำแบบแยกหม้อต้ม แรงดันไอน้ำพลังสูง เหมาะในการรีดผ้าทั้งเวลาปกติและเวลาเร่งรีบ ให้ผ้าของคุณเรียบกริบก่อนออกจากบ้านทุกวัน กำลังไฟสูงถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์พร้อมใช้งานในเวลา เจ็ดสิบ วินาที ถังบรรจุน้ำขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร สามารถถอดออกเพื่อเติมน้ำได้ รีดเรียบด้วยพลังไอน้ำสูงสุด ห้าจุดแปด บาร์ เลือกปรับระดับแรงดันไอน้ำได้ สาม ระดับ ปล่อยไอน้ำสูงต่อเนื่องในปริมาณ เก้าสิบ กรัมต่อนาที และพ่นไอน้ำพลังสูงเฉพาะจุดได้ สองร้อย กรัมต่อนาที สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและขจัดกลิ่นอับบนเสื้อผ้าได้ มาพร้อมบอร์ดรองรีดสามารถปรับระดับได้ สาม ระดับแนวตั้ง แนวนอนและองศาใหม่ที่ สามสิบ องศา ไม่จำเป็นต้องกางบอร์ดรองรีดใหญ่ๆให้ยุ่งยากอีกต่อไป และจัดเต็มด้วยระบบรักษาความปลอดภัยที่ครบครันครับ บอกเลยว่าเครื่องรีดไอน้ำรุ่นนี้พรีเมียมจริงๆครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งห มื่นสี่พันห้าร้อย บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ ครับเป็นไงบ้างครับกับข้อมูลทั้ง สิบสอง อันดับเตารีดไอน้ำแบบยืนที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆเคยใช้ยี่ห้ออะไรอยู่หรือเปล่าครับ หรือกำลังจะซื้อยี่ห้อไหนอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เตารีดไอน้ำแบบยืนทั้ง สิบสอง อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเตารีดไอน้ำแบบยืนรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย